สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมอโอเล็กแล้วนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ คอนเทนต์นี้ชื่อว่า คอนเทนต์เขายังโหยหาและยังรักเราอยู่หรือเปล่านะคะ เขายังโหยหาและยังรักเราอยู่หรือเปล่านะคะ หลับตาค่ะ มีไพ่สามกองค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานค่ะ ลืมตาค่ะ เลือกกองที่หนึ่ง สอง สาม เลือกกองที่หนึ่ง สอง สาม เมื่อเลือกเสร็จแล้วจำกันไว้นะคะ ว่าได้ไพ่กองไหนนะ คนไหนได้ไพ่กองไหนก็คอมเมนต์บอกแม่ด้วย อย่าลืมแชร์บอกแล้วนะคะ ถ้าแชร์คุณจะได้พบรักแท้เร็วๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์และอย่าลืมกดติดตามนะจ๊ะ แม่สารแน่มากว่าใครได้ข้อไหนนะ บอกแม่หน่อยนะคะ โอเค ตอนนี้เรามีโปรนะคะ โปรอยู่ที่ หกสิบเก้า สามคำถามแบบพิมพ์ค่ะ เก้าสิบเก้า ห้าคำถามแบบคุยคอส่วนตัวกับแม่หมอโอเล็กเลยค่ะ งั้นเรามาเฉลยกันดีกว่านะคะ ว่ากองที่หนึ่งเขายังรักและยังโหยหาเราอยู่หรือเปล่าคะ ขอไพ่หกใบค่ะ ว้าว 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 กองที่หนึ่งเขายังรักและยังโหยหา ของเราอยู่หรือเปล่า มาดูกองที่หนึ่งนะคะ บอกเลยว่า รอบเนี้ย ลำบากใจแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้มันกลายเป็นรักสามเศร้าแล้วนะคะ การที่เขาบอกว่าเขายังรักเราอยู่ยังโหยหากันอยู่ มันไม่จริง มันคือเป็นซากศพอะมันคือรักสามเศร้าแล้วนะปัจจุบันนะคะ ตอนนี้อย่างเดียวที่คุณจะทำได้คือทำลายกำแพงค่ะ ทลายกำแพงเห็นไหมคะ เขาจะมีผู้หญิงซ่อนอยู่เขาตลอดเลยค่ะ แล้วเขาคิดว่าสิ่งที่เขาทำมันคือการถูกต้อง เขาบอกเสมอว่าโอ๊ยเขายังรักนะคะ ยังยังรักเอ็นดู ยังมองว่าเราเป็นที่หนึ่ง แต่จริงแล้วมันไม่ใช่ค่ะ มันคือรักสามเศร้านะคะ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้รักจริงนะคะ ช่วงนี้นะ กองที่สองค่ะ ขอไพ่หกใบค่ะ เขายังรักและโหยหาเราอยู่หรือเปล่าคะ เขายังรักและโหยหาเราอยู่หรือเปล่าคะ อืม อันนี้เขายังชั่วหน่อย อันเนี้ยเขาเริ่มรักและก็โหยหาเราด้วยนะคะ เริ่มและ เริ่มมีประกายไฟและ เริ่มรู้สึกคิดถึงโหยหา ยังรัก และอยากจะแบบมาทักทาย อยากจะมาหา อยากจะลองมาเริ่มต้นใหม่นะคะ เขารู้แล้วค่ะว่าอะไรคือแสงสว่างในตัวเขา เนี่ยค่ะ เขากำลังพิจารณาตัวเองอยู่ว่าเอาไงดี สู้ก็สู้วะ อะไรประมาณนี้เลยค่ะ ก็ถือว่ายังรักและยังโหยหาอยู่นะคะ กองที่สามนะคะ มาดูกันว่าเขายังรักและโหยหาอยู่หรือเปล่าคะ เขายังรักและโหยหาอยู่หรือเปล่าคะ ว้าว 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 อ่านะคะ ตอนเนี้ยเขาแทบจะไม่รักและไม่โหยหาเราแล้วนะคะ และอีกอย่างนะคะ ตอนนี้เขาก็ไม่ได้มีเราคนเดียว เขาแอบคุยคนอื่นแล้ว และเขาก็คิดอยู่ว่าเขากำลังอยากจะไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นนะคะ ซึ่งเขาหักหลังเราไปเรียบร้อยแล้ว คนนี้นะคะ ไม่รักไม่โหยหาไม่ว่านะคะ พยายามอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคนอื่น สานสัมพันธ์ใหม่กับคนอื่น บอกเลยว่าไพ่กองนี้ไม่โอเค แม่ไม่โอเคค่ะ จบ